ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการลงไฟล์แตกไฟล์นะคนดู อย่างแรกนะครับ ให้เรามาโหลดในช่องแอปแตกไฟล์ก่อนนะครับ โหลดเอ่อแอปแตกไฟล์นะครับ ในช่องนะครับ พอเราโหลดแล้วนะครับ แล้วก็เลือกพาเนลนะครับผมที่เราต้องการลงนะที่มันเป็นไฟล์อ่ะ ผมก็จะเอาอยู่ที่โปรฟรีสามนะ แล้วก็กดเยี่ยมชมเว็บนะครับผม กดเข้าไปแล้วก็รอสักครู่นะครับ รอมันมันจะถึงสามวิกดดาวน์โหลดไฟล์ช่วยลากมือถือ พอโหลดเสร็จแล้วก็ก็รอสักครู่นะครับ เราก็เข้าตัวแอปใน Play Store นะครับ เราโหลดตัวแอปมาแล้วใช่ไหมแอปแตกไฟล์ แล้วก็ติดตั้งอันนั้นมันจะมีอยู่ตรงนี้นะ คนก็เลื่อนหาเลย ผมไม่รู้นะครับว่าของทุกคนอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ก็กดแยกไฟล์ลงที่นี่ แล้วก็รอสักครู่นะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ คนดูก็เลื่อนไปหาที่เราแยกไฟล์ลงไว้นะ นี่ไฟล์ช่วยลากมือถือกดเข้าไป แล้วก็กดอันนี้จะมี Free Fire Max ธรรมดานะ อันนี้ผมสอนแตกไฟล์นะ แล้วก็สอนลงไฟล์นะ แล้วก็กดค้างไว้แล้วก็กดคัดลอกนะ เสร็จแล้วก็กดสามจุดออก <coughs> แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Android นะ แล้วก็กดคำว่าอันที่สองนะ Data นะ แล้วก็กดวางไฟล์ไปเลยนะครับคนดู แล้วก็รอมาโหลดนะ แล้วก็ได้แล้วนะแค่